วันนี้จะมาพรวนดินคลุมฟางให้ถั่วเพื่อนๆดู แห้งมากเลย พรวนดินก่อนนะคะ นี่ พรวนไปก่อนเนาะ ค่อยคลุม ดินแห้งแต่ก็รดน้ำทุกวันค่ะแต่ว่ารดแค่ครั้งเดียวตอนเช้า ไม่ได้รด ตอนเช้าเย็นนี่ไม่ได้รดแค่ตอนเช้าอย่างเดียว แต่ก็ยังชุ่มชื้นอยู่เนาะ ชุ่มชื้นอยู่หน่อยๆ พรวนดินก่อนนะคะ ก่อนคลุมฟาง อากาศร้อน เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหมักไปก่อนเนาะเพื่อนๆ จะได้กินอยู่ละมั้ง ใส่ปุ๋ยหมัก แบบนี้ไปเลย เสร็จแล้วเราก็คลุมฟางเลยเพื่อนๆ คลุมไปเลยคลุมแบบนี้นี่ นี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่ คลุมไปเลย ล็อกความชื้นเอาไว้เนาะเพื่อนๆเนาะแห้งแล้งเหลือเกิน เวลาฝนมาก็มาอย่างแรงแล้วก็ท่วมแถวนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะสภาพอากาศเป็นแบบนี้ งั้นเวลาทำเกษตรก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยเนาะเพื่อนๆ ส่วนมากจะปลูกพืชพื้นถิ่นค่ะ เขาจะทนต่อความแห้งแล้ง แต่ว่าผักสวนครัวนี่ก็ปลูกเอาไว้ พอประมาณค่ะ ดินก็ไม่ค่อยดีค่ะ เป็นดินหินเนาะ นั่นแหละเราก็ปรับปรุงดินเอา คลุมฟางแบบนี้ก็ดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ฟางย่อยสลาย เขาก็จะดินเขาก็จะดีเนาะ ดินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ ทำอย่างนี้ทุกปีทุกปีก็ดินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นี้ก็บำรุงดินไปในตัวเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าหน้าฝนนี่โอ้หญ้าเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหญ้าเกิดนะเกษตรอินทรีย์จะรู้ดี หญ้าเกิดเยอะวัชพืชเกิดเยอะก็แสดงว่าดินเริ่มดีค่ะ คลุมไปเลย โอเคเพื่อนๆใช้เวลานานทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้มันชุ่มๆเลย จะได้ล็อกความชื้นเอาไว้เนาะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมารดให้มันชุ่มๆ ได้ทั้งหมด1 2 3ได้ทั้งหมด6แถวเนาะเพื่อนๆ ถั่วปี3แถวถั่วฝักยาวเนี่ย3แถวเนาะ นี่แหละใช้เวลานานค่ะเพื่อนๆแต่กลัวคลิปจะยืดเยื้อก็ใช้วิธีการตัดต่อคลิปเอาเนาะกลัวเพื่อนๆดูแล้วเบื่อคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันนะคะมาบอกวิธีล็อกความชื้นบ๊ายบาย